สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอนะฮะรถโตโยต้า นะครับเครื่องดูโอนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 139,000 บาทนะครับ ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ 139,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมท่านใดสนใจนะฮะมองหารถใช้นะครับ โทรได้เรามีบริการ นะครับผม 139,000 บาทนะครับ ครับคันนี้นะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม มีกล้องให้หลังให้ด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ ที่ช่างกำลัง test ให้อยู่นะครับ นะครับ นี่นะครับ test ระบบไฟนะครับ 139,000 บาทนะครับ เกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ดูโอนะครับผมหม้อพักน้ำเรามีเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วนะครับ นะครับมาดูกันก่อนได้นะครับที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์นะครับ มาดูก่อนได้นะครับ นะครับ รถ 139,000 บาทนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะขออนุญาตไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องชมกันใหม่นะครับผม มองหารถในราคานี้ก็รีบเลยนะครับผมนะรีบเลย นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะฮะทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม 139,000 บาทครับเบอร์โทร 0933736126 ครับผมสวัสดีครับ